ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยว ในส่วนนี้นะฮะเดี๋ยวเราพามาท่านผู้ชมมาดูที่ การปลูกต้นสักนะครับซึ่ง การปลูกตรงนี้ครับแปลงมันจะอยู่ติดกับสวนยางนะครับ เรามาดูนะฮะตัว ต้นสักที่เห็นอยู่นะครับแปลงเนี้ยฮะก็อายุเฉลี่ยก็ประมาณ2 ปีนะครับ ตัวนี้ได้รับการดูแลโดย RD 251นะมาอย่างต่อเนื่องนะครับเรามาดูสังเกตนะฮะดูลักษณะของใบต้นสักกันนะครับ เนี่ยนะฮะก็คือ จากการที่ได้ใช้ RD ไปเนี่ยนะครับสังเกตลักษณะของใบมันนะครับเนี่ยครับใบมีการสดชื่นเขียวนะครับเขียวชอุ่มนะฮะแล้วก็มีการ รบกวนของแมลงบ้างนะครับนี่ฮะก็คือตรงนี้นะฮะก็คือเป็นการย้ำว่า RD 251ของเราเนี่ยนะฮะเป็นสารที่ ผลิตมาจากธรรมชาตินะครับมันก็จะมีการรบกวนโดยแมลงบ้างเป็นธรรมชาติแต่เมื่อ มีการรบกวนแล้วเนี่ยนะฮะ RD 251เนี่ยนะฮะประสิทธิภาพของมันนะฮะจะช่วยในการ ส่งเสริมให้เซลล์นะฮะมีการแตกใบอยู่เรื่อยๆนะครับก็จะมาทดแทนนะถ้าใบไหนที่มันโดนทำลายหรือร่วงไปแล้วเนี่ย RD 251นะก็จะมีการส่งเสริมนะฮะให้มันผลิตใบใหม่หรือออกใบใหม่มาทดแทนได้อย่างต่อเนื่องนะฮะก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ยมีการอยู่ได้นะครับนะฮะก็สังเกตนะฮะเนี่ยนะฮะ ทุกต้นนะฮะก็จะมีการ ถูกการรบกวนโดยแมลงนะฮะก็คือเพราะว่า RD 251ของเรานะครับเป็นสารจากธรรมชาตินะครับก็คือเป็นการย้ำว่าตัวนี้ไม่ใช่สารเคมีถ้าเป็นสารเคมีเนี่ยจะใบจะไม่มีการรบกวนโดยแมลงจริงไหมฮะนะครับ ส่วนในเรื่องของการเติบโตนะฮะตัวนี้นะฮะก็คือ ต้นสักเนี่ยนะฮะถ้าเกิดการได้รับแสงแดดเนี่ยนะฮะจะมีการเติบโตได้เร็วด้วยนะฮะก็จะสังเกตเห็นว่าต้นมีการสูงนะมีการเติบโตสูงขึ้นนะครับ ถ้าเดี๋ยวอีกส่วนหนึ่งนะครับเราจะพาไปชมกับต้นสักที่ปลูกอยู่ในที่ร่มนะฮะซึ่งอยู่ในปลูกแซมนะฮะระหว่างต้นยางพาราเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีความแตกต่างกับต้นสักที่ปลูกในบริเวณที่แจ้งอย่างไรนะครับซึ่งตรงนั้นนะฮะก็จะมีการดูแล ตรงนั้นนะฮะเป็นไม่ได้มีการดูแลโดย RD โดยตรงจะแต่เป็นการที่เราฉีดพ่น RD 251เพื่อดูแลต้นยางนะฮะแต่ว่ามันจะได้ผลมาจาก RD ละออง RD 251ที่ร่วงลงมาสู่พื้นดินนะเดี๋ยวเราไปดูตรงแปลงนั้นกันนะครับ ครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้นี้นะฮะหลังจากที่เราได้ไปดู ต้นสักนะฮะที่อยู่ปลูกกลางแจ้งนะครับเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันนะครับดูต้นสัก ที่ปลูกแซมระหว่างต้นยางนะครับ ว่าการใช้ RD 251นะฮะมันจะช่วยอย่างไรเดี๋ยวนะฮะ ก็นี่นะฮะอายุของมันนี่นะครับ ก็ประมาณ ปีหนึ่งได้แล้วนะครับก็ปลูกประมาณในช่วงประมาณต้นปี65นะครับสังเกตนะฮะข้อที่เหมือนกันก็คือว่า มันมีการถูกรบกวนหรือกัดกินโดยแมลงนะฮะอันนี้ก็อย่างที่บอกได้บอกไปแล้วนะฮะว่าเนื่องจาก RD 251ของเรา ไม่ใช่สารเคมีนะฮะย่อมมีการถูกรบกวนหรือกัดกินโดยแมลงนะฮะเป็นปกตินะฮะแต่ว่า RD 2251นี้เราจะช่วยตรง ตรงส่วนนี้ได้อย่างไรก็คือ RD 251เนี่ยนะครับ มันจะไปช่วยในเรื่องของการ เข้าไปซ่อมแซมนะครับในเรื่องของ ซ่อมแซมเซลล์ใบเซลล์ลำต้นพวกนี้นะฮะมันสามารถช่วยในการส่งเสริมให้มีการ ผลิใบได้เร็วยิ่งขึ้น แล้วก็มาทดแทนกับใบที่สูญเสียไปหรือถูกทำลายไปนะครับได้อย่างต่อเนื่องนะฮะก็ทำให้ต้นไม้เนี่ยสามารถ รอดมาได้ แล้วก็สามารถเติบโตแข็งแรงต่อไปได้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูนะฮะลักษณะของสีใบนะฮะความเข้มของสีใบเห็นเกตว่าใบเนี่ยจะมีความชุ่มชื่นนะเขียวชอุ่มนะฮะไม่แห้งนะฮะถึงแม้จะผ่านในช่วงของหน้าแล้งที่ร้อนจัดๆมาแล้วนะฮะก็คือสังเกตว่าใบแทบจะไม่เห็นความแห้งแล้งเลยนะครับลักษณะของใบก็ใหญ่ด้วยนะครับโดยสังเกตที่ใบเนี่ยใบที่ออกมาใหม่เนี่ยฮะเห็นลักษณะใบที่สวยนะฮะก็เขียวเข้มนะฮะ นะครับ ส่วนในเรื่องของลำต้นนะฮะก็มีการ เนี่ยนะฮะลำต้นก็ดูผิวเรียบแข็งแรงนะฮะไม่มีการถูก ทำลายหรือถูกรบกวนใดๆนะฮะอันนี้ก็จะเป็นการตอกย้ำในเรื่องของผลิตภัณฑ์ RD 251นะฮะซึ่งนอกจากจะใช้ได้กับทุกพืชแล้วนะฮะโดยเฉพาะนะฮะก็คือกับต้นยางเนี่ยฮะก็จะช่วยในเรื่องของเนี่ยฮะการส่งเสริมในเรื่องของการ ดูแลในเรื่องของ ใบด้วยนะฮะใบลักษณะของใบของมันด้วยนะฮะครับ อ๋อ ครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราจะไปดูต้นสักนะครับที่อีกแปลงนึงนะครับอีกแปลงหนึ่งจะเป็นอายุที่ปลูกมาอายุประมาณยังไม่ถึง1 ปีนะฮะเป็นลักษณะ ปลูกในที่กลางแจ้งนะครับโดนแสงแดดนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ
ก้าวไกลเกษตรช่วยคน ทุกคนด้วยการพัฒนา เกษตรกรไทย หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแข่งเกิดงานใจ อาดี มองไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี
ครับมาดูกันครับว่า RD 2551เนี่ยทำให้พืชเนี่ยหนีรอดจากสภาพถูกทำลายไม่ว่าจะเป็นจากมลภาวะสภาพอากาศเองหรือกระทั่งไวรัส วันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของการถูกทำลายโดยแมลงหรือสัตว์กินแมลงนี่ ดูนะครับ ใบที่ถูกทำลายเนี่ยจะถูกทำลายไป แต่ในขณะเดียวกันเขามีความแข็งแรงที่จะสร้างเซลล์ขึ้นมาทดแทนใหม่ใบที่ออกมาใหม่จะหนีจากการถูกทำลายได้อย่างชัดเจนนี่ครับ เพราะฉะนั้นแล้วการใช้ RD 251สำหรับบางท่านเนี่ยที่ใช้ไปแล้วปุ๊บมีข้อกังวลว่าโอ้โหใบถูกทำลายแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่ต้องกังวลอะไรเลยกับการที่ใช้ RD 2551สามารถที่จะทำให้ต้นพืชของท่านมีความเจริญเติบโตได้อย่างแน่นอนครับกับ RD 251นะครับ นี่คือคอนเทนต์นี้ในเรื่องของการหนีจากการถูกทำลายของจากแมลงนะครับผม อันนี้
ลำบากยากแสนเหลือทน ต้องไกลเกษตรช่วยคน ช่วยการพัฒนา ตอนใหม่ หัวใจ ต้องกล้า
ครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า RD 251เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการ ในเรื่องของ ใบพืชนะฮะที่ถูกทำลายโดยแมลงนะฮะมีการรบกวนของแมลงอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะเห็นได้ชัดเลยนะฮะส่วนนี้นะฮะ จะเป็นต้นสักนะฮะ ใบเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเนี่ยมีการรบกวนหรือทำลายโดยแมลงแต่ว่า RD 251นี่ช่วยอย่างไรนะฮะ RD 251ช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างหรือส่งเสริมให้เซลล์เนี่ยสามารถผลิตเซลล์ขึ้นมาทดแทนได้ใหม่ได้อย่างรวดเร็วนะฮะโดยเฉพาะเนี่ยฮะ ใบอ่อนเนี่ยเห็นไหมฮะ ถึงแม้ใบจะถูกทำลายไปโดยแมลงเนี่ยนะฮะ มัน RD 251เราจะช่วยในเรื่องของการ ให้มันผลิตใบหรือ ใบยอดใหม่ได้เร็วนะฮะก็คือมาช่วยแล้วถ้าเกิดใบใหม่ถูกทำลายไปนะฮะตัวนี้นะฮะ ก็จะมีการออกใบใหม่ได้นะครับอย่างรวดเร็วนะครับ
เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับน้องซีนะครับ
ครับ
นักบินโดรนกับทีม RD 251ของเรานะน้องซีครับ
ครับ
วันนี้เรามาอยู่ตรงที่ต้นอะไรกันครับเนี่ย
สวนสักครับ
สวนสักนะครับท่านผู้ชมท่านบางท่านนะครับอาจจะยังไม่รู้จักนะฮะ น้องซีครับ ตรงนี้เรามีการทำการฉีดพ่น RD 251กันด้วยนะฮะ
ครับ ครับอาทิตย์ละครั้งครับ
อาทิตย์ละครั้งนะฮะส่วนของทีมงานเราก็จะมีการ มาตร
ครับ
วจผลงานติดกันก็คือเดือนละครั้งนะ
เดือนละครั้ง
ก็ น้องซีครับ ให้น้องซีบอกหน่อยนะครับว่าจากที่สังเกตในเวลาฉีดพ่น RD 251ไปแล้วเนี่ย
ครับ
พัฒนาการของต้นไม้นี่ เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนแรกมันจะไม่โตครับมันจะแห้งๆเหมือนบินดินเปล่าอะพี่
อ๋อ
แต่ตอนนี้มัน หลังจากใช้มันก็เพิ่มขึ้นมากครับ ต้นโตใบออกเยอะมากครับ
อ๋อก็คือสังเกตว่าตอนแรกนะครั้งแรกๆเลยที่เรามาจะเห็นต้น
ครับ
เลียดกับพื้นแทบจะมองไม่เห็นเลย
ครับ แทบจะมองไม่เห็น เหมือน <laughs> พ่นโดนรถตอ <laughs> มันจะเป็นแบบมันจะไม่ค่อยมีใบครับ
ก็นี่อายุต้นมันก็ประมาณสักเกือบปีได้ละ
ครับ
ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ RD 251เนี่ยนะฮะ มันช่วยได้ยังไงบ้างครับ โดยเฉพาะในเรื่องของใบที่ถูกรบกวนหรือกัดกินโดยแมลงนะฮะ
ครับจะแข็งแรงขึ้นครับใบจะแข็งแรงขึ้น
เนี่ยนะฮะ เห็นไหมฮะ ท่านผู้ชมนะสังเกตนะฮะเนื่องจาก RD 251ของเรานะฮะก็คือเป็นสารธรรมชาตินะครับ
ครับ
อันนี้เป็นการยืนยันว่าไม่ใช่สารเคมีนะฮะก็ยังมีการรบกวนโดยแมลงอยู่บ้างใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าเมื่อมันมีการ ถูกรบกวนแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
RD 251เนี่ย อานุภาพของมันก็คือจะไปช่วยส่งเสริมนะฮะ
ครับ
การผลิตเซลล์ หรือผลิตอาหารนะฮะไปเลี้ยงใบเลี้ยงลำต้นช่วยในเรื่อง การส่งเสริมให้เพิ่มคลอโรฟิลล์นะฮะซึ่งจะเป็นการปรุงอาหารที่ใบเมื่อใบมีการสร้างอาหารได้ดีนะฮะส่งผลให้มีการไปเลี้ยงทั้งใบลำต้นนะฮะก็มาออกใบใหม่มาทดแทนกับใบที่ถูกทำลายไปนะถึงแม้ว่า
ครับ นี่กำลังจะแตกเองครับพี่
เนี่ยมีกำลังจะแตกแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ซึ่งเราไปดูนะถ้าบางต้นเนี่ยนะฮะถ้าเกิดมีการรบกวนมากๆเนี่ยมันก็จะสามารถ ส่งเสริมให้มีการออกใบหรือออกใบใหม่มาทดแทนได้อย่างรวดเร็วนะ ถ้าเกิดมายิ่งออกมาลดแทนได้เร็วมากเท่าไหร่นะครับมันก็จะสามารถสู้กับใบที่ร่วงลงไปฮะหรือ โรยลาลงไปเนี่ยก็ทำให้ต้นเนี่ยมันสามารถยังอยู่ได้นะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยว นะฮะก็น้องซีเนี่ยก็เป็นการยืนยันจากน้องซีนะอันนี้ขนาดเป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำการ บินโดรนนะฮะนะครับก็ยังให้ข้อสังเกตกับเราได้ตรงนี้นะฮะนี่ก็คือผลจากการใช้ RD 251ผลิตภัณฑ์ ที่วิจัยโดยของ Dr. Gon นะครับ
ครับแล้วก็วันนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ติดตามได้ที่ช่อง Dr. Gon Sukkasem ครับช่อง YouTube Dr. Gon Sukkasem ครับ
ครับแล้วนอกจากช่อง YouTube แล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วนะครับก็คือสำหรับท่านที่อยากจะโทรมาสอบถามโดยตรงนะครับกับทีมงานของเราเรามีเบอร์ให้ติดต่อนะครับที่เบอร์ 0863280914 โทรเข้ามาปรึกษาได้เลยนะครับอาจจะได้คุยกับ Dr. Gon นะครับหรือทีมงานของเรานะครับจะให้คำยินดีให้คำปรึกษาได้เพื่อให้เกษตรกรของเรานะครับมีการ พัฒนาในเรื่องของการเกษตรส่งผลในเรื่องของ การเลี้ยงชีพหรือรายได้ต่อไปนะครับ
ครับ
เมืองไทย นั้นมีขอ งดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา